ละครบู๊ถ่ายไม่ง่ายแถมสู้กันด้วยคาถาอาคมกว่าจะปิดกล้อง มือปราบมหาอุตม์ผู้จัดหงทันนิธิค่าย6สีเอี่ยว ใช้เวลาปาเข้าไป 1 ปี 110 คิว วันสุดท้าย 3 พระนางเกรท วรินทร์น้ำตาล พิจักขณาและเต้ยพงศกรยังแบกบทหนักแท็กทีมต่อสู้บู๊เดือดทั้งวัน โดยคู่ต่อสู้คือรุ่นพี่สาย strong พี่เต๋าสมชายที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ทั้งคู่ บรรยากาศสนุกสนานเฮฮาส่งท้ายการทำงานด้วยรอยยิ้มแฟนๆเตรียมเช็คอินเปิดตำนานคนเล่นของสนุกครบรสแน่นอนในมือปราบมหาอุตม์ค่ะ
อ๋อคิวปิดกล้องของเรา1
ครับ
ปีเท่านั้นแหละ
ผมว่าเรียกเป็นคิวดีกว่า100 กว่าคิว
110
เลขสวยผมบอกเลยว่าผมชอบนะครับเล่นแอคชั่นกับวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นเล่นกันเตะปากปากปากเตะจนลืมไปอ่ะ
เลขสวย ลุมด้วย
กูแก่กว่ามึงเยอะเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะเต้ยเนี่ย
อ่ะ
ไม่จริงครับไม่จริง สนุกดีครับทำงานกับพี่เต๋ากับพี่เกตบู๊สนุกดีมีพี่เต้อีกหนึ่งคนที่บู๊ด้วยกันเยอะ
เรียกว่าเป็นบูธสำคัญในวันสุดท้ายของพวกเรา
ใช่ ครับ แล้วเป็นซีนใหญ่จริงๆเพราะว่าเราบู๊กันมานี่แล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าจะถ่ายอีกวันหนึ่ง
ใช่ เอ้ย เซ
ๆฝากติดตามตัวละครที่ชื่อไม้ด้วยนะครับไม้มีหลายชื่อมากๆเลยในเรื่องเดี๋ยวไปติดตามชมเอาแล้วกัน
ผู้กองกระทิงซึ่งจริงๆแล้วเป็นนิสัยนักเลงอ่ะแต่วันหนึ่งต้องมาเป็นตำรวจดูซิว่าทำไม
ว่าเล่นเป็นหารตรงนะครับมือปราบมหาอุดนะครับหารให้ตรงนะถ้าหารไม่ตรงมีเรื่อง
เจอกันปีหน้าแน่นอน